สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องเครื่องดนตรีสากลนะครับ Music Instruments นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นในส่วนของเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมทองเหลือง หรือว่า Brass Wind Instruments นะครับสำหรับส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องลมทองเหลืองก็จะประกอบไปด้วยท่อนะครับ ซึ่งท่อก็ทำมาจากโลหะขนาดต่างๆกันนะครับ ส่วนของการเกิดเสียงนะครับ เกิดจากการเป่าลมนะครับ ให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ริมฝีปากของผู้เล่นดังภาพนะครับ โดยที่ ผู้เล่นก็จะเป่าลมผ่านเข้าไปในกำพวดหรือปากเป่านะครับ กำพวดปากเป่านะภาษาอังกฤษเรียกว่า mouthpiece นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่าง นะหน้าตาของ ปากเป่าหรือว่ากำพวดนะครับ ที่มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง ก็จะมีลักษณะคล้ายๆถ้วยนะครับถ้วย นะครับ ต่อไปการเปลี่ยนเสียงนะครับ การเปลี่ยนระดับเสียงก็เปลี่ยนโดยการกดลูกสูบนะครับ หรือว่าวาล์ว นะครับ โดยใช้ลมบังคับนะครับทำให้เกิดระดับเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ ลักษณะของเครื่องดนตรีแล้วนะครับ ก็ส่วนแรกก็คือ High Brass หรือว่าประเภทเสียงสูงนะครับ เครื่องแรกครับทรัมเป็ตนะครับทรัมเป็ตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแตรนะครับ โดยทั่วไปก็จะมีปุ่มกดอยู่ 3 อันนะครับ เรียงกันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ นะทรัมเป็ต มีวิวัฒนาการมายาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเริ่มจากเป็นแตรสัญญาณที่ใช้ในการล่าสัตว์นะครับ รวมไปถึงเป็นแตรสัญญาณในทางทหารนะครับ ในปัจจุบันนะครับทรัมเป็ตได้รับความนิยมในวงกว้างนะครับ สามารถพบเห็นได้ในวงหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงโยธวาทิตนะครับ วงดนตรีลูกทุ่ง นะครับ วงบิ๊กแบนด์วงออเคสตราขนาดใหญ่ รวมถึงปัจจุบันนี้ก็นำทรัมเป็ตมาบรรเลงในวงป๊อปหรือว่าร็อกนะครับ ต่อไปนะครับเมโลโฟนครับ เมโลโฟนก็จะมี รูปร่างคล้ายๆกับทรัมเป็ตนะครับ แต่ว่าท่อและก็ลำโพงก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งเมโลโฟนเนี่ยก็ มีช่วงเสียงคล้ายๆกับ French horn นะครับ เมโลโฟนก็จะนำมาบรรเลงในวงโยธวาทิตนะครับ ต่อไปครับ French horn นะครับFrench horn นะครับ หรือปัจจุบันเรียกสั้นๆว่า horn นะครับ ต้นกำเนิดของ French horn นะก็คือเขาสัตว์นะครับ French horn ก็เป็นแตรที่มีช่วงเสียงกว้างนะครับถึง 3 ออกเตฟครึ่งนะครับ มีท่อยาวประมาณ 12 ถึง 15 ฟุตนะครับ แต่นำมาขดให้เป็นวงนะครับ เพื่อให้สะดวกแก่ผู้เป่านะครับ จนเหลือความยาวจากปากเป่านะครับ จนถึงลำโพงประมาณ 20 นิ้วนะครับ เสียงของ French horn นะครับจะมีความสดใส สง่านะครับจัดได้ว่าเป็นพระเอกในบรรดาเครื่องลมทองเหลืองเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ French horn นะครับนิยมมาบรรเลงในวงออเคสตราครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ Low brass ก็คือประเภท เสียงต่ำนะครับในเครื่องลมทองเหลืองนะครับ เครื่องแรกครับ ยูโฟเนียมนะครับยูโฟเนียมก็เป็นเครื่องลมทองเหลืองนะครับที่มีเสียงต่ำนะครับ เสียงต่ำเสียงนุ่มนะครับทุ้มลึกนะครับมีความหนักแน่น สามารถเล่นในระดับเสียงต่ำได้ดีนะครับ บางครั้งก็นำมา บรรเลงในวงออเคสตราแทนทูบานะครับ สำหรับยูโฟเนียมนะครับมาจากภาษากรีกนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเสียงดีนะครับ ลักษณะทั่วไปของยูโฟเนียมนะครับก็เหมือนกับเครื่องเป่า เครื่องลมทองเหลืองทั่วไปนะครับ จะมีอยู่ 3 ลูกสูบนะครับที่ใช้กดสำหรับการเปลี่ยนเสียงนะครับ สำหรับยูโฟเนียมก็จะนำมาบรรเลงในวงโยธวาทิตนะครับ วงออเคสตรานะครับ วงซิมโฟนิกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือทรอมโบน ทรอมโบนก็จะมี ความแตกต่าง นะครับ ไปจากเครื่องดนตรีเครื่องลมทองเหลืองอื่นก็คือ เวลา เปลี่ยนระดับเสียงจะไม่มีลูกสูบนะครับ จะใช้สไลด์นะครับ หรือว่าคันชักนะครับ เพื่อเปลี่ยนเสียงนะครับ สำหรับทรอมโบนนะครับก็จะ นิยมมาบรรเลงนะครับในวงโยธวาทิต วงดนตรีลูกทุ่งนะครับรวมไปถึงวงออเคสตรานะครับ ต่อไปนะครับ ทูบาครับ ทูบาก็เป็นเครื่องดนตรีในตระกูลแซกซอนนะครับ มีพัฒนาการมาจากเขาสัตว์นะครับและการเป่าสัง เสียงของทูบาจะเป็นเสียง ที่ต่ำลึกนะครับ นุ่มนวลไม่แตกพร่านะครับ เสียงต่ำมากจนเรียกว่า pedal tones นะครับ ปกติทูบานะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวเบสให้กับกลุ่มเครื่องลมทองเหลืองนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะนำมาบรรเลงในวงโยธวาทิต วงซิมโฟนิก และก็วงออเคสตรานะครับ สุดท้ายนะครับซูซาโฟนนะครับซูซาโฟน ก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่ สร้างขึ้นมานะครับเพื่อทดแทนทูบานะครับเพื่อให้ง่ายแก่การเดิน บรรเลงนะครับ สุ้มเสียงของซูซาโฟนมีเสียงแบบเดียวกันกับทูบานะครับ ฉะนั้นจึงใช้แทนกันได้นะครับ แต่ที่ต่างกันก็คือ ซูซาโฟนจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง หรือว่า brass wind instruments นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ